ด้วยความที่เชื่อว่าสีน้ำเงินกับสวมี connection กัน
ครับ
แต่เข้าใจไหมครับว่าสีน้ำเงินโดนกล่าวหาอยู่ว่า
อืม
มีส่วนร่วมในการฮั้วสวกำลังโดนกล่าวหา
ครับ อืม
ฉะนั้นเขาไม่แสดงตนหรอกว่าเขาเนี่ยกับสวมี connection กัน นั้นเกมที่จะเล่นก็คือนิ่ง
ไม่ทำ
ไม่ทำนิ่งพอนิ่งเสร็จสวบอกไม่ให้ผ่าน
อืม
ผมไม่เกี่ยวเป็นเรื่องสว
ครับ
จะบอกว่าผมมี connection กับสวได้ยังไง
อืม
เขาขืนพูดแบบออฟขืนบอกออฟไม่ต้องห่วงเดี๋ยวผมคุยกับสวได้สวคุยกันรู้เรื่องอ้าวตายอย่างนี้ไอ้ที่โดนกล่าวหาก็เรียบร้อยสิ
เข้าทางเจอคดีฮั้วสวเต็มๆอ๋อเพราะฉะนั้นอาจารย์เลยมองว่าสิ่งที่ทางพรรคประชาชนคาดหวังไว้เนี่ย
ใช่ไหมครับ
มันจะไม่เกิด
คืออย่างนี้ เอาแค่ประเด็นในการที่จะแก้เนี่ยวิธีการเนี่ยสสรแบบไหนอะไรยังไงหรือไงเนี่ยแค่นี้ก็คุยกันไม่รู้เรื่องขั้นที่หนึ่ง
ครับ อืม ครับ
สองมันต้องผ่านวุฒิสมาชิกใช่ไหม
อืม
ที่ต้องมีจำนวนเท่าไหร่นะ1 ใน 3ไม่ถึง
1 ใน 3ครับ
เขาหยุดอยู่ตรงนั้นแหละ
อืมเพราะอาจารย์เลยเชื่อว่าน่าจะ
แล้ว ภูมิใจไทยจะอ้างว่าผมไม่ได้เบรกสัญญาใดๆทั้งสิ้นไม่ได้เบรกสัญญาตรงไหนเลย
อ่า อ่า
ผมมีความพยายามในการแก้รัฐธรรมนูญแต่สวเขาไม่เอาเองอะ
แล้วผมก็ไม่เกี่ยวกับสว
แล้วผมไม่เกี่ยวกับสวแต่เอางี้กันเพื่อพี่น้องสบายใจพรุ่งนี้ผมยุบสภาเลยกัน
เพราะฉะนั้นอาจารย์เลยเชื่อว่าประชามติ
ไม่มี
ไม่เกิด